นี่ครับสวัสดีนะครับชูชูที่ลูกอีสานอีกเหมือนเดิมนะครับวันนี้ แบคโฮซิ่งครับสวัสดีตอนเช้าๆนะครับ นี่ก็มาอยู่กับทีมงานตัวหนึ่ง
เยอะแล้วเงี้ยเลย พูดพูดเหมือนคนหมดแรง
แล้วก็แกก็หัวเราะ
ลมลื่นลงว่าอาจารย์ ลื่นมากเลย
อันนี้ก็เริ่มทำทาง เตรียมพร้อมนะครับ เตรียมพร้อมที่จะลื่นนะครับ
กูให้กูจะรู้เลยฮะลูกพี่ไปด้วย
ไป
พี่ดาโด
เอา
หืม
เอาฉีดยาพกมีดมาคิว
โทรมาทำไม
ลูกเอาให้มา มีดพกเขานะ
อืม
เหมือน ผู้อะไรนะผู้ร้ายเลย ผู้ร้ายพกมีด
โอ้ตกงานจากของเราไปขึ้นรถไถเหรอ
อะไร
ตกงานของเราขึ้นรถไถเหรอ
อะไรกลับมาแป๊บเดียวแล้วขายรถเลย
<laughs> บอกไว้แล้วอย่ากลับบ้าน
เขาเขาจะเอาไปแต่เมื่อคืนแล้วแต่พี่จินไม่ไม่ไม่มา เขาพร้อมจบแต่เมื่อคืนเราถามบัญชีโอนอย่างเดียว
ถาม คุยได้เขามัดจำลูก
มาจำเจ็ดหมื่น
ถ้าเจ็ดหมื่นก็ต้องจอดล่างให้เขาแค่นั้นแหละรถไม่ต้องวิ่ง ระดับเจ็ดหมื่นนะเนาะ
เนี่ย
ถ้ามัดจำพันหนึ่งก็เอาเอาไปวิ่งได้
จานโอก็ จะเปลี่ยนอาชีพนะครับ จะบืนรถไถแล้ว
ไอ้เนี่ยรถเอง ขายได้หรอ
ขายแล้ว
เออ ก็ไปแป๊บเดียวเองวันเดียวเองก็ขายรถขึ้นไปแล้ว
เชื่อมฝาท้ายเมื่อวานโดน
เชื่อมฝาท้ายเอาวันได้ขายเลย
โอ้เป็นฝาท้ายนี่ว่ะ
<laughs> ตอนนั้น ตอนนั้นมาถึงบอกว่าอู้เอาคันนี้เลยเอาคันนี้เลย
เนาะ
ตอนนั้นอะที่มาเมื่อตอนเย็น
เขาเป็นเอฟซี ป่ะ
เอฟซีเลย
เอฟซีเลย
อยู่ซีสะเกต
เฮ้ยเฮ้ยมิกรอแดดด้วยรถบดด้วยมิกมิกแรงแข็ง
อืม
ต้องเอารถบดด้วยเดี๋ยยืมรถบดก่อนไหมเรื่องแสงอ่ะ
ฮะ
วิ่งเละตุ้มเป๊ะอยู่เลยครับขึ้นไม่ได้หรอก
ไม่เป็นไร ใส่ดินรถผมเต็มกล่องเลยผมบดเอง
อี ไปดูดินก่อนเละตุ้มเป๊ะเลยนู่น
เอาเลยจานชูตักเธอนี่แหละใส่ให้มันให้มันลงไปบดหน่อย
เออแล้วขี่ลงไปอ่ะ
บทบทดูเด็กเดรินเนาะไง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 
<laughs> ลื่นคือเขา
เออนี่ลองไอ้ไฟใหม่รถคันใหม่เดี๋ยวเออ
ไหน
ไฟใหม่แล้ว
เราไปไว้
จุดสี่จุดสามเลยนะเออไหน ดูอ่ะน้ำเป็นน้องเลยดู
ไหนรถไฟใหม่ อ๋อท้ายนะ พูดเรื่องอะไรนี่
เอาไปส่งไง
ตั้งไฟจุดต่อ
ตั้งไฟใหม่
อ๋อ อะไรทง
เออ
เออเนาะ คิดได้แล้ว
อันแรกเลย
เอาเราเด็กไม่อยู่กลัวมันลื่น
เออทำไมตรงดูไม่ตั้งเลย
ไม่ก็เหยียบไปเลยอ่าน
เออเมื่อวานแม่อาจารย์ชูตั้งอาจารย์ชูก็ตั้งได้เออ เอา
จะเอาไฟอะไรไฟถ่านบ่
ไม่ ตั้งเบรก
ตั้งไฟแรงไฟสูงไง
<laughs> เออไฟแก๊สก็มีตั้งให้เลยเบาสูง
ตกหนักไหมบอยอยู่บ้าน
หนักดี
หนักอยู่บ้านหนักแบบ
อยู่นี่หนักแต่ไม่นาน
ลม
มันยังไม่ฟื้น
แต่ก็แฉะ
อืม
เจ็บหน้าจะเชื่อมเลยบอก
มัน
นี่ห้าวหนู
มันหมดพายุมันหมดแล้ว
บอกว่าไม่ต้องไปเชื่อมเดี๋ยวเชื่อมเองอ่ะพี่จักน้อยจักน้อย
เจ็บตาเลย
เออ
อืม
ไม่ได้เชื่อมที่ไหน
เป็นไรอ่ะกนุยจะทำไมบ่
อู้ยเลยนะ
<laughs> อืม
เมื่อคืนตื่นมาคิดตามไปเลย
เป็นไร
เชื่อม
มันจะทำท่าเด็กจะเตอเลย
ไม่ได้เชื่อมนายแบบนี้แหละ
นั่นแหละ
นี่แต่ก่อนเชื่อไม่ต้องใส่แว่นเลยผมอะ ดูงี้เลย
เออ
รู้เรื่องสองวัน
แค่แป๊บเดียวก็พอแล้ว
แต่ก่อนหัดเชื่อใหม่ๆเนาะ
ห้าร้อยห้า
เป็นอา
อืม
แค่มองเขานิดเดียวห่างๆก็เป็น
ใช่
ตกเย็นมาอู้คลานเลยอะ ไปไหนไม่ถูกอะ
เปิดตาก็โจ
เออเพื่ออ๋อ
ขี่มาเมื่อกี้เราดิน ดินเปียกข้างบนเต็มเลย เดินไปข้างบนเลย
แต่ตรง
ไถไถมิกไว้ต้องไถมิกไว้ อุ้ยผมว่าจะลึกอยู่นะ
วีบอก ถ้ามัดจำแล้วเดี๋ยวซื้อเดี๋ยวหาคันใหม่ให้โอ้ยนายนี่ได้ไหมได้โอ้
หาง่ายพี่หาง่ายหน้าฝนเรา
หน้านี้ตัวหาง่ายพี่รถถูก
จุดจานโอก็จะไปอีกแล้วครับ
หน้าฝนอ่ะ
เอาแบ่ง
ไป น่าจะพรุ่งนี้นะครับวันจันทร์ครับวันสวย
ไฟแดง
ร้อยสิบห้า
วันอังคาร น่าจะจันทร์อังคารนี่แหละเขามาเอาเพราะเขารีบมากเลย
เขาจะไปแต่เมื่อคืนแล้วเนาะ
เออเขารีบ
เออ
เอาไป
เขารีบใช้งานไง
เจอกันนี้นะ
มาผม
สวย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 เอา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 
โอ้ เอาเลยถ้าเท่าแก่มาเอาไปแล้ว
อืม
แปดแสนเก้า
พี่ก็ใส่กันชนจอดล้างให้เขารถ
ร็อกกี้
ไอ้เก้ามือในเครื่อง
ปล่อยไปแล้วครับเก้าแสนห้า
โอ้โหกว่าอาม
เก้าแสนห้าเนาะ
สองปีนั้น
อู้ถ้ากันนั้นเก้าแสนห้ารถผมมัน
นี่สองแสนห้า
เฮ้ย
เก้าล้านห้า
ให้ตายสิ
เอานี่หว่า โรบคอปเนาะ
เอา
เอาหัวโรบคอป
<laughs>
กระบะหัวยาว เปิดได้เมกาหรือเปล่านะเขาไม่ขายออกเลย คันปีรถบัส
มีแกไปดูนะ ไปดูไอ้ธงใช่ไหมธงคันนั้นใช่ไหม
มันไปดูกับพี่เดี๋ยวขี่หกล้อไปดูอยู่เลย
ว้า
ไปดู อามทำถนนนะครับ โอ้ เละเลย ให้ตายสิ ไม่ปล่อยให้มันแห้งก่อนสักนิดหนึ่งค่อยไปดันครับแต่อันนี้มันดินนี้มันแห้งไวนะครับ โอ้ มีลื่นครับงานนี้ ทางขึ้นนี่จะถึงลาดยางอยู่แล้วครับ เกรดทุกวัน <laughs> เสร็จแล้วบ่ โอ้ เสร็จเรียบร้อย ทางขึ้นครับ ถ้าทางขึ้นไม่ดีนี่ รถอาจจะลื่นได้ครับก็ต้องทำให้ดีครับ อันตรายครับ โอ้ ฝีมือเหมือนกันครับ วันนี้ก็ถ้าเอานี่ไปปูงานเหมาเสร็จก็น่าจะได้คน ขี้ตมนะครับไปเท เทงาน งานอะไรนะที่ป่ายางครับ วันนี้ก็จะเริ่มลุยงาน จากหยุดมา หนึ่งวันทำงานได้หนึ่งวันหยุดหนึ่งวันครับ นี่ก็จะเริ่มลุยต่อครับ พรุ่ง ดินวันนี้น่าจะหมดไปเยอะนะครับ รอดูรอชมครับมีลั่นแน่นอน งานนี้ บ่อลูกนี้ไม่เสร็จสักทีนะครับ จาก ถ้าฝนไม่ตกนะ ผมรับประกันได้เลยว่า เกือบเสร็จแล้วครับสระนี้ เพราะมันเป็นสระไม่ใหญ่ รถดำก็เยอะ นิดเดียวก็น่าจะเสร็จ แห้งแล้วครับ ขึ้นได้สบาย ครับพี่น้องสำหรับทริปนี้ก็ ฝาก เอฟ ซี แล้วก็ ฝาก ฝากชาว YouTube ทุกท่านด้วยนะครับ ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วย กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ สำหรับทริปนี้ก็ bye bye ท่านผู้ชมเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ